โหด เพราะว่าเพียงเห็นมันอยู่ร่มก็พอละ ทำยังตีลม คือบ้าคือสูตรที่นี่ ไปดูใส่เลย ชื่อรุ่นนี้บ่เนาะเสีย
เอารุ่นนี้ก็ได้ เปิดลมละ ลมเบาแล้ว
ทำยังได้ล่มอยู่
นั่นก็เซียนเบา
เสียนกับเสียนมาพอกัน
รุ่น รุ่นเก่าเกิก สนุกว่าเราดังห้องเถอะเด้อ
วันก็ขาดไว้ยักมีซีดีเลย
สโนยูทูบเบอร์ด้วยนั่น
ถ่ายไว้ยูทูบเบอร์
สโนยูทูบเบอร์ ดังด้วยนะ <laughs> ของนายบอล
มันเฮ็ดแนวไหนคือสนุกบ่ขาดคือเฮ็ดดี เที่ยง
สูตรบ่ใหม่สูตรบ่ใหม่ ได้เบอร์4 7เส้นเมื่อแรงลองใส่หกเด้อเอา
หางก็เสมอหางก็งาม
แล้วเล่นให้มันขาดก่อนก็ได้
หมดแล้วที่เอาตัวนี้ตัวเดียว ใส่เดี๋ยวก็สิบ่ดังอีก
เดี๋ยวก็ขาดเอง
ก็สิผิด
ที่สุดดีกว่า
ไม่ได้ผิด แต่ว่าสิเพิ่มมันให้มันหนักขึ้นนะเพราะว่าเบามันใหญ่
เจ้าสร้างหัวเนาะมันเนาะ บัดข้อยเอาใส่อัน คัน ใหญ่ๆผัดหัวซักไวแรงเด้ มันหนักโพดบ่ เนาะ ส่ำนี้หัวซักก็ได้เอาเห็นบ่คันข้อยใส่คันเก่าอะนะ มันหนักหัวไป เซียนบ่าว
ต้องอยู่ร่มปล่อยเสียงหน่อยกว่านี้ก็ได้ ถ้ามันอยู่เด้ ปล่อยเงาพวกอย่าง อยู่ขู่แม่นอยู่
มันจั่งถึงลมใหญ่
บ่
แม่น ซักหัวคนถ่าย ลบเป่ากันนะ นี่มาสร้างมาของครับมาแล้ว อีกะเลี้ยงหางขาว อีขาว อีขาวเศร้าซักหัวเด้อเอา จับเข้าก็ได้เด้อบังมันสมดุลกันล่ะ หางยาวคัก จับเข้าได้บ่โอ้ฝีมือเด้อนี่คันจับเข้าได้ <laughs> โอ้ก็จับเข้าได้ดิฝีมือเด้อ เอ้ย ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยเนาะ การเอาวาวลงครับ